คือตอนนี้เรากำลังมาปรับ สถานที่ครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ จะปลูกบ้าน และในส่วนหนึ่งก็เป็น สถานที่ที่ต้อง ทำนาด้วย ตรงนี้ ก็เป็นเพื่อน ร่วมงาน แล้วก็ มาเป็นเพื่อน ตอนนี้เรากำลังกินข้าวเช้ากันอยู่ ครับ ประมาณที่ตรงนี้ก็ประมาณ1ไร่กว่า1ไร่1งาน30กว่าตารางวานั่นแหละประมาณนี้
ถึงมาอะไรกูกด
ก็จะ ให้จ้างว่าจ้างรถแมคโครเขา
เดี๋ยวแก อยู่จากวันแล้วมึงหวาบอกแก
มาขุด ตั้งแต่เมื่อวาน
รอบนี้นะเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ก็เริ่ม แล้วประมาณ
แก ได้รูปแล้วแกรูปกูเพียงหวา
1 ชั่วโมงกว่า
กูกันข้าวเลยมั้ง
ก็จะเสร็จในราวประมาณสัก2ชั่วโมง แล้วก็จะทำต่อไปทั้งวันแล้วครับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้